สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kunthida Donhanraksa รหัสนักศึกษา หกสี่สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่
ดิฉันนางสาวปริศรา วงศรี รหัสนักศึกษา หกสี่สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสามสาม ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ แหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นของอำเภอนาเชือกนะคะ นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยค้อค่ะ
สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยค้อนี้ เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของคนในอำเภอนาเชือก และเป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอกอีกด้วยค่ะ ถัดมาคือสะพานไม้ฮักนาเชือก ซึ่งเป็นสะพานไม้น้องใหม่ ที่ตั้งอยู่บริเวณทางทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำห้วยค้อค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน โดยให้ชื่อใหม่ว่าพัทยานาเชือกค่ะ
พัทยานาเชือก เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่บ้านหนองแสง ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านและส่วนราชการของอำเภอนาเชือก ได้ช่วยกันปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เกิดความสวยงาม กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอนาเชือก มากกว่าสถานที่อื่นที่มีอยู่ในท้องถิ่นเดียวกัน เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยค้อมีเกาะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อยู่บริเวณกลางอ่าง คือ เกาะข่า หรือโนนข่า ซึ่งยังคงความงดงามและเป็นธรรมชาติมากที่สุด ในอนาคตอันใกล้จะได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปค่ะ